บ้านริมน้ำของคุณย่า แต้วณฐพรเผชิญน้ำท่วมปีนี้ระดับน้ำสูงจนน่าห่วง สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่สร้างผลกระทบเป็นวงกว้างโดยหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือบ้านเรือนไทยริมน้ำของครอบครัวแต้ว ณฐพรเตมีรักษ์ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาล่าสุดพี่เต๋าพี่สาวของแต้วได้โพสต์ภาพบ้านเรือนไทยของคุณย่าที่ถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมจนเห็นมวลน้ำปกคลุมเต็มพื้นที่พร้อมข้อความให้กำลังใจผู้ประสบภัยทุกคน โดยพี่เต๋าได้ระบุว่าขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกท่านหน้าปีนี้ปล่อยน้ำมาอีกแล้ว แม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเลยบ้านคุณย่า เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยถ้าฝนตกหนักๆไม่อยากคิดภาพสะท้อนให้เห็นถึงความน่ากังวลของระดับน้ำที่ยังมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นหากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ลุ่มน้ำบ้านริมน้ำที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเรือนไทยที่มีเสน่ห์และมีบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบและรายล้อมด้วยธรรมชาติริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ครอบครัวของแต้วผูกพันมาอย่างยาวนาน โดยถูกใช้เป็นทั้งพื้นที่พักผ่อนและสถานที่พบปะญาติพี่น้องในวันสำคัญต่างๆย้อนกลับไปในปี 2566 แต้วเคยเล่าผ่านโซเชียลว่าบ้านริมน้ำนี้เป็นพื้นที่ดั้งเดิมที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าต่อมาครอบครัวได้ซื้อที่ดินแปลงข้างเคียงเพิ่ม และเชื่อมพื้นที่เข้าด้วยกันทำให้บ้านริมน้ำกลายเป็นพื้นที่กว้างยาวติดถนนและริมแม่น้ำถึง2แปลงความผูกพันที่มากกว่าแค่บ้านแม้จะมีบางส่วนได้รับการปรับปรุงใหม่แต่ครอบครัวยังคงเก็บโครงสร้างบ้านเก่า และสถาปัตยกรรมดั้งเดิมไว้เพื่อรักษาความทรงจำ และความอบอุ่นที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นบ้านหลังนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยแต่เป็นเสมือนรากเหง้าที่เชื่อมโยงความรักความผูกพันและประวัติความเป็นมาของครอบครัวได้อย่างงดงามการเผชิญน้ำท่วมครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมชาติที่ผ่านเข้ามาเท่านั้นแต่ยังเป็นบททดสอบสำคัญของบ้านแห่งความทรงจำหลังนี้ ที่ครอบครัวต้องร่วมกันดูแลฟื้นฟูและรักษาให้คงอยู่ต่อไป